นี่ครับหลังจาก หว่านปุ๋ยมาครับ ปุ๋ยขี้ไก่มามันเดี๋ยวปลาไหลมาสองตัว นี่ครับ ไปใส่บะตะเมียง
ใส่มาหันน่ะ ใส่เบ็ดออก
<laughs> หัวครัว เออ ให้เบิ้งซ้ำนี้ครับผม นี่ลวกแล้วครับผมตอนนี้ก็ลวกเสร็จแล้ว จากลวกเสร็จตอนนี้ก็ เห็นยังลุงเห็นยัง
ผัดปลาไหลครับผัดปลาไหลครับ
<laughs> เมนูครับเมนู ดูวิธีผัดนะครับ อืม หอมครับพี่น้อง หอมเครื่องเทศมากเลย ส่วนผสมก็มีใบบักหูดข่าตะไคร้พริกแกงพริกไทยนี่ครับ
ปลาไหลลงแล้วครับปลาไหลลงแล้ว
อันนี้ปลาไหลลงแล้วนะ <laughs> มือใหม่นะครับไม่รอกล้องเลย <laughs> ปลาไหลได้มาสองตัวครับนี่ กุ๊กมาเองครับกุ๊กกุ๊กจากกรุงเทพกรุงเทพ หอมเนาะลุงเนาะ
สุดยอดสุดยอด อะไรบ่ได้เคยกินจะฝ่าตายนะครับเนี่ย
<laughs> เครื่องเสียงจักหน่อยครับมื้อนี้ ทดสอบเครื่องเสียงด้วย ใส่น้ำนิดนึง เฮ้ย <coughs> ให้เบิ่งให้ชัดเลยพี่น้องพุ่นปลาอะไรเป็นตอนเป็นตอนพุ่น งามครับ
ไว้มันเดือดสุกครับตัวนี้สุกแล้วครับเนื้อเริ่มแตกแล้วครับผม สุกแล้วครับสุกแล้ว
เริ่มสุกแล้วครับ โอ้ย
สีสันเป็นยังไง
เครื่องเทศครับผม
โอเคครับอันนี้บักแข้งนะครับบักแข้ง
อ่า
อืมบักแข้งนิดหน่อย อืม ครบสูตรครับ
ตามด้วยใบมะกรูดอ่า
นุ่มเบียร์แล้ว
หอม
อืม
เอาใครชิมใครชิม
นี่เนาะ
ใครชิม
นี่ไง
อ่านี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับผม
ครับผม
โอ้ยฝีมือกุ๊กนี่ครับ
แซ่บแล้วครับแซ่บแล้วครับ
พอลุงครับผม
ขันบ่แซ่บไปหาหมอได้พี่น้องเด้อ
<laughs> นี่ครับ อ่ะ
โพดแล้วโพดแล้วโพดแล้ว
ติดตามครับต่อไปซิมอย่างเดียวป่ะเนี่ย